เมื่อคุณพูดเองนะรัฐบาล ว่าคุณได้มี AstraZeneca ที่ by the way นะครับ ตอนนี้ได้ถูกอนุมัติแล้วนะ จากหลายองค์กรนะครับ ว่าที่ผลิตด้วยสยาม Bioscience ที่เมืองไทยเนี่ย มันปลอดภัยแล้ว แต่ดีคุณไปบอกว่าเดี๋ยวจะนำให้เอกชนเอายาอื่นมา เข้าใจไหมครับรัฐบาลว่าทำไมคนไทยเนี่ย ถึงยิ่งไม่มั่นใจกับสิ่งที่มี สวัสดีจากอเมริกาครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนกว่าแล้วมั้ง ไม่ให้ได้ดูนาฬิกา อยู่บนเตียงหนาวมาก ตอนนี้หนาว กลางคืนที่นี่หนาวนะครับ แต่ก็ผมเป็นคนที่ชอบถอดเสื้อนอน ก็เลยยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่ ต้องใช้ผ้าห่มเยอะๆ แปลก ผมอยากมาพยายามอธิบาย แล้วก็หวังว่าแก้ไข การที่ตอนนี้คนไทยกำลังสับสนเรื่องวัคซีน ฉีดดีหรือไม่ดี วัคซีนไหนดีหรือไม่ดี ขนาดคุณทอมยังไปอเมริกาเลย ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย เพราะข่าวออกเยอะมากนะครับ ความสับสนของหลายคนเยอะมาก ผมมาพูดตลอดนะ ว่าปัญหาของรัฐบาลเนี้ยอันใหญ่อันหนึ่งเลยเนี่ย คือการสื่อสารข้อมูลหรือข่าวออกมา ให้คนไทยเข้าใจง่ายๆ งั้นผมจะขออนุญาตนะครับ เพราะพยายามที่ดีที่สุดนะ ที่จะอธิบายจากประสบการณ์ของตัวผมเองเลยก็แล้วกัน และหลายท่านก็คงรู้ว่าผมเนี่ยก็คลุกคลีกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างสูงนะครับ ผมนับคุณอนุทินนะชาญวีรกุลท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับผมนะครับข้อมูลที่ผมได้จากการที่คุณอนุทินให้โอกาสผมไปนั่งฟังจากหมอนะครับ หรือก็อย่างที่ทราบนะครับ ผมเป็นคนที่ Google ทุกอย่างเลยนะ พยายามหาข้อมูลเข้ากับชีวิตตัวเองให้สูงสุดนะครับ กับสุดท้ายแล้วผมได้มาเจอหมอที่อเมริกานะครับ ก็เลยอยากหวังว่าคลิปอันเนี้ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องวัคซีนเหมือนกับผมมีความเข้าใจ 1. แฟกต์ก่อนนะครับไม่มีวัคซีนอันไหนเลย ที่การันตีคนได้ หรือมีประสิทธิภาพดีพอ ที่เมื่อหลังจากคุณฉีดแล้วนะ คุณจะไม่มีโอกาสติดโควิด อันนี้ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ จะเป็นไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา สปุตนิก ซีโนแวค ซีโนฟาร์ม ไม่มียาไหนเลยที่ การันตีได้ว่าคุณจะไม่ติด โควิดหลังจากคุณฉีดแล้ว แน่นอนเราก็อ่านในข่าวนะ จะเป็น Google เอง จะเป็นอะไรเอง ว่ายาบางยามี การป้องกันที่ดีกว่ากันนะครับ อาทิ เราก็จะมองว่าไฟเซอร์เนี่ยเป็น โรลส์รอยของ ยาโมเดอร์นาเป็นเบนซ์ ซีโนแวคอาจจะเป็นเพียงแต่โตโยต้า นะครับผมว่าสิ่งนี้มันก็เป็นการที่ เทียบกันไม่ค่อยแฟร์นะ เพราะมันไม่เคยเอายาทุกยี่ห้อเนี่ย มาตั้งเป็นแถวกัน แล้วก็วัดด้วยการที่มีการควบคุม อย่างทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง ยาไฟเซอร์แน่นอนนะครับ ก็ฉีดกันก่อนที่อเมริกาฉีดก่อนที่ยุโรปนะครับ โดยที่ระบบสาธารณสุขของเขาเนี่ยค่อนข้างดี ซีโนแวค ซีโนฟาร์ม สปุตนิก ก็ไปฉีดตาม ประเทศที่เรียกว่าโลก3นะครับ ที่มันก็มี อย่างอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการที่ยาอาจจะไม่มี คุณสมบัติที่ดีเท่ากับไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงก็ได้เนี่ยก็เหมือนกับรถยนต์นะครับ มันก็เป็นรถยนต์อยู่ดี จะเป็นโตโยต้าหรือจะเป็นเบนซ์เนี่ย แน่นอนครับทุกคนก็อยากมีโอกาสขับเบนซ์นะ แต่อย่าลืมนะครับ ก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่าไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยคือเบนซ์หรือโรลส์รอยจริง เพียงแต่มันมีไอ้ study ที่จะเป็น study ที่ไม่ได้ control นะ ไม่ได้ fair apple to apple นะ ประการที่สองนะครับ ผมสังหรณ์ใจอย่างสูง ว่าสื่อต่างชาติเนี่ย CNN CNBC Fox BBC เนี่ย เขาจะไม่มีทางเลย ที่ให้เกียรติ ยาจีน เพราะยาก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ แต่ละประเทศที่มีมหาอำนาจก็มาใช้เป็นการเมือง อย่าลืมนะครับ ยาซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนี่ย คนจีนก็ฉีดกันเป็นร้อยๆล้าน อาสตราเซเนกาเองเนี่ยก็เป็นยาที่ประเทศในยุโรปใช้ฉีดกัน นะครับแล้วก็มีผลเคียงข้างใช่ไหมปุ้ย
ผลข้างเคียง
ข้างเคียงนะครับ ที่บอกมีคน มีปัญหาหรือเสียชีวิตราวๆ6 ถึง 10 คนเนี่ยที่เห็นนะครับเขาฉีดกันเป็นล้านๆเข็มนะ เขาบอกกินยาคุมเนี่ยยังมีโอกาสมี ปัญหาข้างเคียงเนี่ยมากกว่ากินยาพวกนี้เลย วันนี้ผมก็ได้ไปเจอกับคุณหมอที่อเมริกาชื่อดรแม็กซ์นะครับ ที่เขาเป็นคนฉีดยาให้กับปุ้ย ผมก็ถามว่าถามจริงๆอ่ะ มียาอันใดอันหนึ่งที่ดีกว่ากันไหม เขาบอกว่า พูดยาก แน่นอนอเมริกาใช้ไฟเซอร์ใช้โมเดอร์นาใช้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเพราะเป็น บริษัทที่อเมริกาใช้อยู่ แต่เขาบอกแต่ละยามันก็มีฤทธิ์ไม่เหมือนกัน อยู่กับร่างกายของคนที่ฉีดเข้าไปด้วย แต่สิ่งที่เขาพูดชัดเจนเราแน่นอนเพราะบอกก็ถามเรื่องยาจีน หรือ แอสตราเซเนกา หมอแม็กซ์เนี่ยดร.แม็กซ์เนี่ยตอบชัดเจนนะครับ จะเป็นยาอะไรก็ได้เนี่ยจะเป็นรถโตโยต้าหรือรถเบนซ์ในความคิดของเราก็ได้เนี่ยนะ รถคันนั้นมันพาคุณไปถึงสิ่งที่คุณต้องการได้ คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง เพื่อสู้กับโควิด ยังไงเขาก็ตอบว่าดีกว่าไม่ฉีด 100% จะฉีดยาอะไรก็ได้ดีกว่าไม่ฉีด 100% ผมก็เลยอดถามไม่ได้แล้วไอ้ที่คนเขาเป็นห่วงเรื่องผลข้างเคียงใช่ไหมครับปุ้ย
ข้างเคียง
ข้างเคียงล่ะ เขาบอกทุกยาเนี่ย นะจะเป็นยาอะไรก็ได้เนี่ย ยาแอสไพรินยาไทลินอล นะครับก็มีผลข้างเคียงได้ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ยาวัคซีนที่ออกมาเนี่ย จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เนี่ย กำลังฉีดให้คนเป็นพันพันล้านคนนะไม่ใช่ร้อยร้อยล้านคนนะ แต่ผลข้างเคียงที่ออกมาเนี่ย ยังต่ำมากต่ำมากมาก ถ้าเทียบกับการที่ประเทศอเมริกาได้ฉีดแล้วอังกฤษได้ฉีดแล้ว นะครับแล้วประเทศพวกนี้เห็นเศรษฐกิจเด้ง เห็นการลดการตายของคน เห็นการลดการติดของคนเนี่ย ทันทีเลยหลังจากฉีดวัคซีน ผมไม่รู้จะอธิบายให้คนไทยฟังยังไง ผมเข้าใจว่าเรามีการระแวงเรามีการกลัว แต่เราควรจะกลัวนะครับ ระหว่าง ฉีดแล้วไม่เอาความป้องกันให้ตัวเองเลย ลองเลือกแค่นี้ฉีดแล้วมีการป้องกันให้ตัวเอง จะ50 60 70 80% เนี่ย มันก็ดีกว่า 0% มั้ย มันก็ดีกว่า 0% มั้ย นะครับงั้นเอาเรื่องฉีดก่อนนะ คราวนี้เรื่องซีโนแวคกับแอสตราเซเนกา นี่เป็นยาที่ประเทศไทยมี ผมรู้หลายคนบอกว่าเดี๋ยวไฟเซอร์ก็จะมาเดี๋ยวโมเดอร์นาก็จะมาเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้ก็ยังจะมายังไม่มีใครแการันตีได้นะครับว่าจะมา หนึ่งยังไม่รู้ว่าไฟเซอร์มียาพอที่คนไทยซื้อหรือเปล่าหรือโมเดอร์นาจะมีพอหรือเปล่าที่มาขายที่เมืองไทย อันนี้ผมเป็นการพลาดของรัฐบาลอย่างสูง รัฐบาลจะคิดยังไงก็ได้เนี่ยการที่รัฐบาลวันนี้ออกมาบอกแล้วว่าจะนำไฟเซอร์เข้ามาหรือโมเดอร์นาเข้ามาเนี่ย ไม่ได้สร้างความมั่นใจให้คนไทยเพิ่มขึ้นนะ แต่ยิ่งสร้างความสับสน ก็เมื่อคุณพูดเองนะรัฐบาลว่าคุณได้มี AstraZeneca ที่ by the way นะครับตอนนี้ได้ถูกอนุมัติแล้วนะ จาก หลายองค์กรนะครับว่าที่ผลิตด้วยสยาม Bioscience ที่เมืองไทยเนี่ยมันปลอดภัยแล้ว แต่ดีคุณไปบอกว่าเดี๋ยวจะนำให้เอกชน เอา ยาอื่นมา เข้าใจไหมครับรัฐบาลว่าทำไมคนไทยเนี่ย ถึงยิ่งไม่มั่นใจกับสิ่งที่มีอยู่ อันนี้รัฐบาลต้องเปลี่ยนข่าวนะ และอย่างคือจะสร้างอะไร สร้างการแบ่งชั้นกัน เพราะไฟเซอร์จะสั่งเข้ามาได้มากเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย ที่ฟังเราคือได้ราวๆ10 ล้านโดสสำหรับ 5 ล้านคนเอง ก็แปลว่าอะไร เพียงแต่คนที่รวย เพียงแต่คนที่มีเส้นสาย เพียงแต่คนที่ VIP จะได้ฉีดยานี้เหรอ ก็จะสร้างความสับสน ความแตกแยกในสังคมเพิ่มขึ้นมาอีก โดยที่จริงๆแล้วถ้าเป็นผมเป็นนายกแล้วผมจะบอกเลยไม่เอาเข้ามา ไม่เอาเข้ามานะ เรามี AstraZeneca เรามีสยาม Bioscience แล้วเราก็กำลังจะเริ่มที่มีพอแล้ว ขอให้คนไทยฉีดตรงนี้ก่อน เพราะอะไรครับ เรื่องคนไทยฉีดตรงนี้ก่อน เข้าใจไว้อย่างนะครับ แฟกต์ถ้ากินดังมากเลย ปุ้ยหิวครับ เที่ยงคืนละ เจ็ตแลก ต้องเข้าใจอย่างนะครับ แฟกต์ที่2 ฉีดยาอะไรก็ได้ ไฟเซอร์ จอห์นสัน จอห์นสัน โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา ซีโนแวคเนี่ย ปีหน้าก็ต้องฉีดอีกครับ ไม่มียาไหนที่รักษาให้คุณหายได้ร้อยที่ไม่การันตีได้ว่าคุณจะไม่ติด 100% แต่ก็แล้วก็ไม่มียาไหนเลยที่บอกว่าหลังจากปีหนึ่งแล้วคุณไม่ต้องกลับมาฉีดอีก โควิดมันเป็นโรคที่แปลงสายพันธุ์ตลอด ปีหน้าก็ต้องกลับมาฉีดอีก หรืออย่างผมเองเนี่ย อันนี้ให้เข้าใจนะครับ ถึงจะมีคนโจมตีผมนะ ว่าผมใช้เส้นสายใช้นู่นใช้นี่ เห็นแก่ตัว ไปฉีดซีโนแวคมาก่อน แล้วถึงเวลาก็บินมาอเมริกามาฉีดไฟเซอร์ ให้เข้าใจเลยนะครับ ตอนที่ผมฉีดซีโนแวคเนี่ย ผมไม่มีในสมองเลยนะ ว่าผมจะฉีดไฟเซอร์ต่อ ผมเพียงแต่คิดว่า เขาเชิญไปชวนไปนะ ให้ไปทำประชาสัมพันธ์ให้ ฉีดซีโนแวคเข้าไป ก็ดีกว่าไม่ฉีดอะไรเลย นี่ต้องเข้าใจตรงนี้กันนะ ผมภูมิใจแล้วดีใจ ที่ผมได้ฉีดซีโนแวคแล้ว เพราะผมก็คิดว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีด แต่เมื่อผมได้โอกาสมาอเมริกานะครับ ได้โอกาสมาอเมริกา ผมก็ไปปรึกษากับหมอที่กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ถามเลยว่า ต้องเข้าใจอย่างนะครับ ขอโทษที ตอนที่ผมฉีดซีโนแวคเนี่ย ผมนึกจริงๆนะในใจเลยนะ ว่าฉีดซ้ำฉีดอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ได้ ว่ายี่ห้อนี้มันจะตีกับยี่ห้อนี้ งั้นที่ผมฉีดซีโนแวคเนี่ย ผมจบตรงนั้นนะ ผมจบตรงนั้น เพราะผมไม่เคยคิดเลยว่าฉีดยาอีกยี่ห้อหนึ่งเข้าไปในร่างกายเนี่ยได้ แต่เมื่อผมไปคุยกับหมอที่กระทรวงสาธารณสุข เขาบอกว่าได้ไม่มีปัญหา ฉีดยาคนละยี่ห้อกันก็ได้ แต่ทิ้งเวลาหน่อยนะ สัก 10 ถึง 14 วัน เมื่อผมได้อเมริกา ผมได้โอกาส ผมก็ได้ตัดสินใจมาฉีดไฟเซอร์อีกทีหนึ่ง งั้นผมเป็นคนที่ฉีด 2 ยานะครับ ซีโนแวคกับไฟเซอร์ ไม่มีอะไรเป็นปัญหากับผมเลย ผลข้างเคียงก็ไม่มี อ้วกอาเจียนไม่สบายเจ็บแขนไม่มีเลย ก็ให้คนไทยเข้าใจนะครับ ถ้าคุณได้โอกาสฉีดซีโนแวคพรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้านะ ฉีดไปก่อน แล้วถ้าเราโชคดีไฟเซอร์มาจริงโมเดอร์นามาจริง แล้วคุณยังอยากออกไปฉีดซ้ำอีกนะ เพิ่มอีกนะ ก็ทำได้ ให้เข้าใจก่อนนะครับ แทนที่จะไปรอกับสิ่งที่ไม่แน่นอนในอนาคต ถ้ามันมีสิ่งที่แน่นอนวันนี้เลย คือคุณได้โอกาสฉีดซีโนแวคคุณพ่อคุณแม่คุณได้โอกาสฉีดซีโนแวคคุณปู่คุณตาคุณยาย ใครก็ได้ที่ได้รับสิทธิ์ไปฉีดนะ แล้วตัดสินใจไม่ฉีด เพราะจะไปรอยาข้างหน้าจากโรงพยาบาลเอกชนผมว่าคิดผิดนะครับ เพราะเอาผมเป็นหนูทดลองเลย อย่าพูดคำว่าหนูทดลองเลยเดี๋ยวผมโดนช่อง Top News ได้นะครับ ผมไม่เป็นหนูทดลอง ผมเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์เองเลย ผมฉีด2ยี่ห้อ ผมฉีดซีโนแวคก่อนเพื่อความสบายใจว่าผมได้ฉีดแล้ว พอผมได้มีโอกาสฉีดยาอีกยี่ห้อหนึ่ง ผมก็ฉีดเข้าไป คนไทยอยู่ในสถานการณ์นั้นครับ หรือสถานการณ์นี้เลยตอนนี้ ถ้าคุณได้โอกาสฉีดซีโนแวคแอสตราเซเนกาก็ฉีดไปนะครับ ไปดูข้อมูลเกี่ยวกับผลข้างเคียงให้ดีที่สุดนะ ยิ่งตรงซีโนแวคเนี่ย ผมตัดสินใจฉีดซีโนแวคเพราะผมอ่านทุกอย่าง โอกาสข้างเคียงน้อยสุดจริงๆ เพราะการฉีดเชื้อตายเข้าไป ผมเป็นคนที่ผ่าหัวใจมาแล้ว ผมเป็นคนที่เป็นเบาหวานสูง ความดันสูง ผมคงไม่หาข้อมูลไม่ดีหรอกครับ ก่อนที่ผมจะยินดีฉีดอะไรเข้าไปในร่างกาย ผมฉีดซีโนแวคผมไม่เป็นไรเลย แล้วพอผมมีโอกาสฉีดอีกยี่ห้อหนึ่งเพื่อให้มันเป็นการ double ผมก็ฉีดงั้นอยากให้คนไทยมองตรงนี้ครับ อย่าไปวิ่งหนีกับการฉีดวัคซีน ถ้าคุณได้ฉีดนะ จะเป็นแอสตราเซเนกาฉีดไป แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดี คุณอยากฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาอีกเพื่อซื้อประกัน2ฉบับอ่ะ2ใบอ่ะก็เป็นการตัดสินใจของคุณ แต่ถ้าไปรอความฝันเนี่ยแล้วไม่ลงทะเบียนกันหรือไม่ฉีดกันวันนี้ประเทศไทยจะฟื้นไม่ได้นะครับ ผมเป็นคนที่มีประกันชีวิตเนี่ยไม่ได้มีฉบับเดียวนะ มีประกันชีวิตเนี่ย 3-4 ฉบับ มีประกันอุบัติเหตุ 3-4 ฉบับ เพราะอะไร เพราะผมชอบซื้อประกัน งั้นวันนี้ประเทศไทยมีประกันภัยชื่อว่า ซีโนแวค กับ แอสตราเซเนกา ถ้าคุณได้โอกาสซื้อนะ คือตอนนี้ได้โอกาสฉีดฟรีนะ แล้วคุณไม่ฉีดนะ เพื่อจะไปรอซื้อประกันอันหน้านะครับ ผมก็คุณคิดผิด เพราะถึงเวลาแล้วคุณก็ซื้อประกันไฟเซอร์เมอร์โดนาเอาตามสบายใจคุณเลย อีกฉบับหนึ่งได้ ผมเป็นห่วงมากครับว่าตอนนี้มีข่าวออกมามีนู่นนี่ออกมาว่า จะไม่ฉีดวัคซีนกันเพื่อจะรอข้างหน้า ผมพูด fact อันที่ 3 นะครับ ถึงไฟเซอร์มาโมเดอร์นามาก็ไม่มีทางมาพอเลย ที่จะฉีดให้60 ล้านคนของประเทศไทย ยามันไม่มี มันมีอยู่แค่นี้ แต่ที่เราได้ผลิตกับสยามไบโอไซเอนซ์หรือแอสตราเซเนกาเนี่ย แล้วก็ได้รับอนุมัติแล้ว เคลียร์แล้วว่ายานี้ใช้ได้ อันเนี้ยเรามี supply สิ้นปีเดี๋ยวผมเข้าใจว่าจะมีราวๆ40-50 ล้านโดสนะ ฉีดไปเสีย ฉีดไปเสีย สิ่งที่ผมเป็นห่วงตอนนี้ไม่ใช่ว่าเรามียาหรือไม่มียาหรอกครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงตอนนี้คือข้อมูลนะครับ ที่ทำให้คนท้อแท้ใจ ข้อมูลที่ออกกันในโซเชียลมีเดีย คนที่พูดไม่รู้เรื่อง คนที่อยากโจมตีรัฐบาล คนที่อยากสนับสนุนรัฐบาลก็เถียงกันเองทะเลาะกันเอง เอา fact จากตาที่ผมเห็น หูที่ผมฟังที่อเมริกา ประเทศเขาฟื้นได้ เพราะประชาชนเขาฉีดวัคซีน ผมรู้หลายคนคิดว่าแต่เขาได้ฉีดวัคซีนดีนี่ ฟังผมตั้งแต่แรกนะครับ ไม่มีวัคซีนเลว ไม่มีวัคซีนเลว ปุ้ยเนี่ยวันนี้ตัดสินใจไม่ฉีดไฟเซอร์นะ ปุ้ยตัดสินใจฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ผมก็ถามปุ้ยว่าปุ้ยไม่รู้หรอประสิทธิภาพจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมันต่ำกว่า ปุ้ยบอกไม่ใช่พี่ทอม ปุ้ยได้ศึกษาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้ว ปุ้ยเป็นไทรอยด์ปุ้ยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ พอปุ้ยไปหาข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกับไฟเซอร์อะไรมากมายเลย ปุ้ยก็เลยตัดสินใจฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข้าไปเข็มเดียวด้วย การตัดสินใจแต่ละคนเนี่ยมันควรจะ based on fact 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 ไม่ใช่ฟังแต่ข่าวลือ ไม่ใช่ฟังแต่ปั่นเรื่องนะครับ ผมมาอเมริกาคราวนี้ควรจะใช้ผมเป็น example นี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ตัวอย่าง
ตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างว่าผมฉีดซีโนแวคแล้ว เมื่อถึงเวลามียาอีกยี่ห้อหนึ่งให้ผมฉีด ผมก็ฉีดแค่นั้นจบ จะเหมือนกับสถานการณ์เมืองไทยเลย ถ้าวันนี้คุณได้ฉีดซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาแต่ในใจคุณอยากฉีดไฟเซอร์ ก็ฉีดอันนี้ไปก่อน ซื้อประกันภัยก่อน แล้วถึงเวลาถ้ายาพวกนั้นมาจริง ก็ฉีดเสีย แต่ถ้าเรายังระแวงยังรอไม่ฉีดวัคซีนกันนะ ประเทศชาติก็จะฟื้นยาก คนก็จะยิ่งตายมากขึ้น วันนี้ดรแม็กซ์เขาพูดดีมากเลยนะ ผมก็ถามว่าถามจริงๆกับดรแม็กซ์ทำไมประเทศอเมริกาเนี่ยถึงยินดีฉีดให้กับคนต่างด้าว หรือนักท่องเที่ยวฟรี เขาตอบง่ายมากเลย อเมริกาเขาตัดสินใจว่าการที่คุณปุ้ยได้ฉีดวันนี้ไม่ได้ป้องกันคุณปุ้ยอย่างเดียวนะ แต่ป้องกันคนข้างเคียงด้วย ป้องกันดรแม็กซ์ป้องกันคนอื่นในประเทศเขา ก็เหมือนกันครับประเทศไทยครับถ้าคุณตัดสินใจไม่ฉีดนะ ก็แปลว่าคุณไม่สนใจ คนข้างเคียงเลย คุณไม่ได้สนใจพ่อแม่เลยคุณไม่ได้สนใจพี่น้องเลย เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ฉีดให้ตัวคุณเองนะครับ มันฉีดให้กับทุกคน ที่จะเข้ามาสัมผัสกับคุณ ก็ นี่คือคำตอบนะที่ผมอยากให้กับคำถามหลายคำถาม ฟังทุกคน ฉีดดีกว่าไม่ฉีด และอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าวันนี้คุณได้ฉีดซีโนแวค ถ้าคนจีนเขาฉีดเป็นร้อยล้านคนเนี่ย แล้วประเทศเขาก็ฟื้นได้ มันจะเลวร้ายอย่างนั้นเลยเหรอหรือมันเลวร้ายเพราะเราใช้เรื่องยาเนี่ย มาเป็นการโจมตีทางการเมือง ผมไม่ได้บอกการเมืองบริหารได้ดีนะ เพราะหลายๆอย่างเนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็ผิดพลาดเยอะมาก ยิ่งตรงให้ข้อมูลชัดเจนเนี่ยแย่มากๆถ้าผมเป็นท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะผมต้องไล่คณะสื่อออกทั้งหมดเลย เพราะเขาพูดได้เต็มปากเลยครับห่วยแตกให้ข้อมูลที่สับสนมาก หมอข้าราชการหลายคนที่อยู่ในกระทรวงก็ให้ข้อมูลที่สับสนมาก แต่การกระทำของรัฐบาลเองอ่ะยิ่งทำให้คนไทยสับสน บอกว่าม้าตัวนี้ดีแล้วแต่พอมีการบีบดันกดดันจากประชาชนขึ้นมา ก็รีบวิ่งออกไปหาอีกม้าหนึ่งโดยที่ไม่อธิบายชัดเจนก่อน ว่าม้าที่จะดึงมาอีกตัวนึงเนี่ยมันเป็นการเลือก แต่อย่างน้อยพื้นฐานต้องมีก่อน พื้นฐานคือซีโนแวคแอสตราเซเนกาฉีดก่อน ถ้ามีม้าให้เลือกอีกตัวหนึ่งเพราะเอกชนเอาเข้ามาได้หรือใครเข้ามาได้ก็ไปฉีดอีกรอบหนึ่งก็ได้ผมเป็นคนที่ฉีด2อันมาแล้วครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรเลย สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ นะครับคือคนไทยตัดสินใจจะไม่ฉีดแล้วจะรอ กับ2คือระบบการฉีดเอง นะครับระบบการฉีดเองอเมริกาที่ผมเห็นกระตาเนี่ยคืออะไร เขามีสถานที่ฉีดเยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆนะครับแล้วเขาไม่ต้องเรื่องมากอะวันนี้ปุ้ยไปฉีดเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจความดันเขาไม่ได้ตรวจ อะไร temperature นี่อะไรนะ อุณหภูมิ เขาไม่ได้มานั่งซักถามนะครับ จากการไปลงทะเบียนถึงฉีดเนี่ย นี่ผมไม่ได้มั่วไม่ได้โม้เลยนะไม่เกิน10นาที ไม่เกิน10นาที ฉีดที่เมืองไทยเนี่ยเพราะมันมีบกพร่องอยู่อย่างหนึ่ง กว่าจะฉีดได้เนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมง ต้องตรวจอุณหภูมิต้องวัดความดันต้องชั่งน้ำหนัก นะครับต้องซักสัมภาษณ์ประวัติไม่จำเป็น นะยิ่งทำให้คนเป็นห่วงว่าเฮ้ยยานี่มันอันตรายเหรอถึงต้องถามมากขนาดนี้ ทำตามอเมริกาเลยเข้าไปปุ๊บลงทะเบียนฉีดจบ เพราะฉีดดีกว่าไม่ดี นะครับ ก็ฝากกันนะ ตอนนี้ผมเป็นห่วงเรื่อง
ค่ะค่ะ
ฉีดกันแล้วนะว่าคนไทยจะไม่ฉีดกันนะครับหรือระบบการฉีดนะ
ไม่คุยกับพี่วินดีกว่า
ท่านนายกครับผมฝากนะ มีคนที่มีจิตใจ อาจจะไม่ได้ส่วนตัวอยากช่วยท่านนะแต่อยากช่วยประเทศชาติ
ค่ะพี่วินไม่มีกับข้าวเหรอ
แล้วเมื่อท่านเนี่ยนะครับเป็น นายกและเป็นผู้นำของเราเนี่ย
ทำไมไม่ก็คุณผู้ชายให้ตังค์ไปจำไม่ได้เหรอ
เราก็ต้องสนับสนุนตรงนี้ เราต้องสนับสนุนตรงนี้นะครับว่า
หืม ก็ให้ไปพร้อมเงินเดือนไง
มาช่วยกัน
ค่ากับข้าวอ่ะให้มันมีเงินเดือนพี่วินใช่ไหม
นะครับ ปุ้ยครับ
แล้วก็มีกับค่ากับข้าวก็ให้ไว้แล้วไง
นะคะ ปุ้ยกำลังคุยกับคนที่บ้านที่เมืองไทยอยู่
ก็ปกติอย่างเงินเดือนอ่ะคนละหมื่นใช่ไหมคะ
ก็นี่นะครับก็ฝากอย่างนะ
แล้วก็เนี่ยให้ตอน
ว่า
ที่8 12,000เพื่อที่จะได้หาซื้อกับ
ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเรื่องการไม่ฉีดเดี๋ยวโทษทีวันนี้ปุ้ยพูดผมเลย
ก็ทำไมถึงไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวอะ
มึนๆหน่อยนะครับโอเคก็อยากพูดแค่นี้ครับเรามาดูนะมีใครมีคำถามอะไรบ้างที่ผมจะช่วยตอบนะ วันนี้ให้โอกาสถามคำถามกันนะครับ
แต่ว่าจริงๆพี่วินต้องดูแลเรื่องเงินเองนะ คือถ้าสมมติว่าคือพี่วินก็ต้องแบ่งเอาไว้สำหรับค่ากับข้าวดูแล
มีคำถามไหม ขอบคุณครับที่คุณ
เอาหงอาหารอะไรของตัวเอง
จิ๋วบอกว่าให้ความรู้ดีมากนะครับก็พยายามอยากให้ความรู้ครับเปิดหูเปิดตากันนะ
แล้วพี่วินไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
คุณนุชนาธบอกว่าคุณนุชนาธแบบไม่เอาวัคซีนจุดๆๆครับ
อืมอืมอืม
ก็ต้องถามกันคุณนุชนาธ
มันไม่ได้ไง
ไม่เอาเพื่ออะไรไม่เอาเพราะคุณหาข้อมูลให้ตัวเองหรือเปล่าหรือคุณไปฟังคนอื่น
ก็คุยกับ
นะครับแล้วถ้าคุณไม่เอาเนี่ย แล้วเมื่อไหร่คุณจะเอาล่ะ นะครับ ก็เหมือนซื้อประกันภัยอะนะมันซื้อหลายๆอันได้ผมไม่เห็นด้วยกับการที่บอกไม่เอาวัคซีนจุดๆๆนะ
ก็ไปงานยาวกับปุ้ย
จนกว่าคุณจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน
พี่ปุ้ยเพิ่งใส่ไปงานศพกับพี่ตู่วันก่อนเนี่ย
นะครับ หลายคนกลัวข้างเคียงนะครับคุณวิทวิน
เอาให้ แล้วก็เอารองเท้าส้นสูงสีดำ
มากกว่าครับ ส่วน ก็จะบอกข้างเคียงก็หาข้อมูลนะครับ
แล้วก็เอา แล้วก็เดี๋ยวขอคุยกัน
โอเคไม่มีอะไรละก็เดี๋ยวจบตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปรองเท้าส้นสูงสีดำมา
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่ดวงเดือน มีดวงเดียวเลิศวิไล เด่นนำไป ชวนหลงไหล ยิ่งกว่าดาว บนท้องฟ้าแววดารา มีหลากหลาย จะเอ่ยปากฝากรักดาว ดวงพราวพราย อยู่ที่จิต แล้วแต่ใจ ใฝ่หาใดาว เมื่อถึงคราว รักจะกำหนด ให้แสง ดวงดารา บนท้องฟ้าล้วนงามเจิด ยิ่งมองยิ่งเพลิดเพลินยิ่งสุขแสน แต่ขอเลือกดวงเดือนแนบกายแทน รักแนบแน่น ซาบซึ้งตรึงอุรา ดังความรัก ที่รักเธอ เศร้าคิดถึง จิตรำพึงเพียงพักเธอเฝ้าครวญหา แม้หญิงอื่น มีให้เลือก เลือกกันนา ขอบูชา เลือกน้องยา เป็นคู่ใจ ไม่มีเสียง นั่ง นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้แล้วกัน ไม่ได้ซ้อมเลย ร้องไม่ได้เลย